นี่ทุกคนนี่สิเป็นเจียวพันป่าเนาะนี่สิตักมาเสิร์ฟเลย
แจ่วพันปลาแจ่วส้มแจ่วมะนาวถั่วดินให้เวิร์นเฮ็ดเอง
แล้วนี่สิมีผักผักอ่าเอาไว้ผัดน้ำปลาเนาะปลาก็สิเป็นปลาธรรมชาติเลย
นางเลิศ <laughs> ปลาธรรมศาสตร์
<laughs> แล้วก็ข้าวปุ้น
กลางล่ายได้ไปกินบ่เป็นในกลางคาคอแน่นอน
กันค่ะขอแอะ ไอเดี๋ยวให้แม่เวิร์นเฮ็ดอันซีมให้เบิ่งดูสิแซ่บส่ำใดมา อ่าเดี๋ยวให้แม่เวิร์นซีม
อ่า
ซีมให้เบิ่งเลย
ตัดให้เบิ่ง
อ้าวรีบไปใส่ โอ้ค่อยเลยแม่ลูก
อ่าก่อนอื่นเอาผักนางเลิศ
อ้าวเปิดคลิปแล้ววะ
ฮะ
เปิดคลิปแล้วน่ากลัวจัง
โอ้
นี
เลย
่ ผัก
นางเลิศงามงาม
แม่เวิร์น
ปลาใส่เอาอย่างใส่ก้อนก็ได้นะ
เอาอย่างใส่ก่อนก็ได้อัน
เอาใส่มือเลยยิบเอาจังแซ่บ
แม่นไผมักหยังก็ใส่แล้วเนาะบ่มักก็บ่ใส่
เอาไหมลูก เอาไหมพี่เอาไหม
แม่นความจริงเครื่องพันมันก็มีลายกว่านี้
พี่เอาไหมลูกมือตกแล้วเอาไหมลูก
จะมีมักแตงมักเล่นแต่ว่าเฮานี่บ่มีอย่างนะแต่ห้อง
มี ปลา
แม่น
มีปลา มีผักมีหอมสด
แต่ห้อง
มื้อนี้นะแม่เวิร์นใส่ใส่ <laughs> ใส่ยันกล้องบ่
แล้วก็
นี
จริ่งก็สวย
โอ้ มา
นี่
อ้อม ยังไงรสชาติพอตรงดี
อืม
ยกโป้เนี่ย โอเคทุกคนเดี๋ยวตั้งกล้องกินกันเลย สบายดี
สบายดีสบายดีเด้อ
สวัสดีพี่พีเอฟ
สบายดีเด้อ
ซี มาทุกคนนะคะ วันนี้ก็พบกับช่องของ
ริมด้าสาวและลองสาร
วันนี้ทุกคนน้องดีมและครอบครัวพาพี่ เอฟ ซี ทุกคนมากินพันปลาเนาะนี
เมี่ยงปลาห่รือว่าพันปลา
อันนี้สิมันข้าวปุ้นหรือว่าขนมจีนนะทุกคน <laughs> เส้นใส่
ต้ม
กินข้าวสวย
มันเลย
ข้าวสวย
กินข้าวตอนสวย
หลังจากไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำมา
แม่นแล้วก็อันนี้สิเป็นปลาธรรมชาตินี่
ปลาน้ำสาร
นี่ไม่ต้องใส่หลายเลยเค็ม
ปลาน้ำสาดเนาะเวิร์นปลานิล
เผ็ดมันเผ็ด
กลางกะทิไล่ๆได้ต้องได้กินอย่างระมัดระวัง
แล้วก็จะมีเจียวแล้วก็ผัก
ถ้าลาพ่อจะกินได้บ่
เดี๋ยวมันปรุงอยู่เด้
มามาทุกคนเดี๋ยวมาเริ่มกินกันเลยเนาะ
เอาอ้อๆเข้าไปว่าแม็กกี้สิบังแม็กกี้ทึกกด
มาได้ทุกคนมากินข้าวสวยน้องอ่าน้องดีมน้องด้าเนาะ
ลงเด้อลูกเด้อปากกลางไล่ได้คอยใจออก
โอ้ยอันทุกคนเดี๋ยวน้องดีจะอ่าฉีกให้เบิ่งว่าแม่เวิร์นเฮ็ดแซ่บบ่วันนี้นะ
กินพันป่าเนาะไว้กินดนละ
แซ่บแน่นอน
แม่ไม่ได้กินโดนละคิดฮอดพันป่า
แบบ
ป่าเศร้าพรวิไลเอาให้
สะพอนเอาให้เอาอีกนะโอ้ ผักแท้ เพราะว่าช่วงนี้มันป่าธรรมชาติอ่า
ใส่หมอง
ใช้มองที่ยังเอาเนาะคงแห่ก็ได้ เบ็ด
แต่ว่าปลาน้ำห้วยพอแล้วนี่เริ่มบ่ทึกละ <laughs> ไปใส่ว่าได้ปลาสองตัว
สองตัวป่ายังไงนะ
ปลานี่แหละ
ปลาคอตัวหนึงปลาเข่งตัวหนึง
แล้วก็ปลานี่อีก
อืม
เออปลาปกค่อยปิ้งแต่เมื่อวานนะปลาปก
ปลา
นี่ปุ้น ติดมือ
หอมนี่ก็แม่นหอมธรรมชาติ
ไปใส่น้ำซานกับแมลงเป็นพัน
ใส่แถวอันน้ำน้ำอัน
น้ำหนู
แถวกองหาดนะว่าอย่างที่ปลาปลางาม
ลูกไปไหนไหมพ่อ
ลองใส่มันแมลง
หาดบางกอมันตะกี้นะกองกองหาดเพราะว่าน้ำแห้งซ้อนใดแล้วก็มันนาไปซ้อนบะ
ลูกเห็นยังเห็นคนไปสอนล่ะมือลูกไปกินข้าวปลานะมันสลี่นะ
สตุ้งไปซ่อน
มันแห้งหลายไปนะพุ่นละบ่ได้ลงน้ำซานโดน
เออไปลงตัวเองว่า
อืม
สปอมที่สวนมา
อืม
พ่อสิไปใส่หมองว่าไปนะแม่
เนี่ย
ก็
สิไปงมกี้
อืมไปก็ไป
ไปบอกไอ้ดิ
งมกี้เนาะ
เอองมกี้
งมอยู่บันไดกี่
เท่านั้นแหละ
ก็จะไปทางนาลุงไซพุ่นก็ขึ้นไปเนาะ
วัน วันแหงที่
อย่าเราเก็บป่า
อร่อย
ที่ผักกูด
บ่มีงมกี้กะ
เนาะผักกูด
อืมกูดนี่คือสิ
อืม
มีอยู่
เออน้ำ
น้ำแห้งแล้วขึ้นขึ้นหาแนวสิไปแล้ววันนี้ครอบครัวต้องดี
ได้มองแล้วก็เก็บประกูดเนาะ
อืม
เอาโคมไปนำมาค่ำแล้วตอนนี้ก็ยา
อ๋อ
โอ้โคมไปแล้วพ่อมนะ
เนาะไปมืดดิ
จะไปการหอย
อืมน่ะ
เพราะนี่ตอนน้ำพริกกระพันพันเดี๋ยวกินไปกินมานะ ไปผสมกันที่ถ้วยแล้วก็กลับผักเลย
เออ
ครับ
อืม
หืม
ลืมปลาลืมข้าวปุ้น
ลืมยังลืมยัง
ลืมขอบคุณ
อ้า
ขอบคุณละเอาโซ่ไปลั่น
เสียถูก ไอ้พี่
มึงเอาพี่พี่มา ตักตาม
แม่ลูกหลงเด็ดอันหอมปลอมใหญ่เพิ่นมา เก็บช่วยเพิ่น หอมปลอมเพิ่นบ่ซุมีเพิ่นก็กำลังว่านใหม่ ลูกเล็มเอาแถวนั้นเพิ่นก็เล็มเอาบ้านมาเบิ่งอันนี้หอมหอมปลอมใหญ่แล้วบ่
ก็ไปแล้วฉันสิได้สวน
ต้องได้เอาเป็ดเป็ดไก่คอยแตกแล้ววันนี้เพราะว่าตรงนี้อันไทยอย่างนี้จะได้เป็นเดือนแล้วเนาะ
ยุ่ง ยุ่งเวียกแล้วครับ
หรือว่าบัดแปลงทั้งหมดเราคันแปลงแล้วเฮาย้ายก่อนเราเอาไปแม่ทั้งลูกมันก็สิฟักอยู่บ่
บ่อื่นมาก็ได้เนาะใกล้ก็จะมาเคลียร์เนาะ
อืม ไปเคลียร์
พ่อจะแปลงอันคอกเป็นใส่อีก นี่ว่ะเห็นตั้งเสาอยู่
อืม
อืม
เมื่อออกได้นะมันนี่เจ็บมับเลยนะ
โอ้โห
ต้องปกมุงถึง
เจ็บมับ เจ็บมับ
อยากจะ
มึงลองเทิงนึงอ่ะ
อยากลอยน้ำก็ให้มันลอยลงอยู่ลุ่มหั่นซายามมีน้ำ
เออว่าเรื่องลอยน้ำก็ไม่ได้ล้างอ่างหรอกยำฮอนล่ะเออบ่ยำฮอนยำหนาว <laughs> ตอนสวยฮ้อนฮ้อน
แซ่บบ่ดี
แซ่บ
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 เดี๋ยวก่อนนี่เลย
หืม เอาข้าวไปให้เลย ไอ้เบียร์ข้าวไปให้เลย
หอมบอมสลับ
อืมจ้ะ ลูกกินตัวเดียวบ่มีลืม
ทุลาพ่อก็กิน แซ่บอยู่เนาะ
แซ่บบนโควิด
อยู่ได้ป่าอยู่น้องไห้มาปีนเนาะ
นั่นแหละตัวมวยน้องให้วัด
ร้องไห้ซะบ่
อยู่วัดน้องไห้นะ สงกาว่า มันจะไปแต่วัดหั่นนะไปแล้วยันบ้าคิดคิดซัวเนี่ย ขึ้นบุดีสัญญาณบ้า
คือลูกเลย
ไปแล้วเห็นป่ายืดจะมาซอยจุ้ม
จริงป่าป่าดาด
ใส่อยู่ดิ
ส่วนลูก
แล้วใส่อยู่ดิ
มึงสิเอาวะ
อยากเอามา
มันพอเอาให้
เนาะมีแต่ตัวมึงใหญ่เนาะ
เบิ่งมีแต่จะอ่อนขนาดขนาดลอยป้องป้องป้อง
เมื่ออันอยากได้ป่าป่าในป่าในคำป่าเดินเนาะตัวใหญ่ๆเนาะ
เนาะ เอามาเลี้ยง
มากิน
เอามาเลี้ยงปลาในข่าวเอามาเลี้ยงปลาอื่นเอามากินหมดจบ
ก็ปรุงอ่างนี่แหละ
แม่
ก็ปรุงอ่างบ่อนลอยน้ำเลยก็เอามาปล่อย
แม่ บอ
โบ
แม่
หืม
ถ้าอันนั้นไม่น้องเขาเนาะ
บ่ถ้านั่นก่อนบ่ได้เอาเป็ดออกก่อนแล้วเฮาจัดระเบียบทางในสวนเนาะ
ถ้าอันนั้นไม่น้องเขาคือสิคัก
แถวซุมไผ่นะมัน
มันสิกินปลาตลอดเวลา
โอ้บ่ต้องเฮ็ดเอานั่นลูก เอาใส่พี่แม่ถือมือลูกเปื้อนเบิดหั่น
แม่
ลูกบอยพอเลี้ยงป่าที่อ่าง
ที่อยากเอาใจนี่นะ
เอาใส่พี่แล้วก็มืออันตักกินเออบ่วงตักกินเลย
แม้ว่ามัน อันนั้นแล้วเป็นอ่างธรรมชาติกว้างเอาแต่มันสิอยู่เนาะแต่ว่าคือสิมามันลึงกินเนี้ยก็คือสิมาทายหั่นแหละเนาะ
แม่น
ปล่อยมันเนาะ ปล่อย
อันถ้าบ่เห็นปลาดุกแล้วเฮ้ยบ้านเฮือนพาไปเกลืออยู่โซนอันบ่อนทำอิฐหั่นนะ
ปลาน้อย
เห็นแต่ปลาปากหลายหลาย
ยังสะอ่อนละสิ
เออป้า หลายไปดิป่ะหลายมาดิไปไปพาไปเบิ่งบ่อนนึงเถอะเลย
<laughs>
ไปโอ้ ปลาดุกจนขี้กันเยอะ
โอ้คักขนาดเนาะ
อาปากไว้อีก
เบิ้งป่าลูกเรียนเลยนะ
อาปากอยู่ค่อยจับหัวหั่นพึกสปาก
แบบว่าคนไปแล้วไปเกลือเนาะ
เออผู้ไปป้อยผู้ไปเกลืออย่างบางคนก็เออไปป้อยแก้แก้สวยอย่างประมาณนี้นะเอาแก้ป้อยเอาบุญบอกสินะ
นิยมกันไปปล่อยเนาะ
เออแล้ววันนี้ผู้เฒ่าผู้แก่คนผู้เด็กกับผู้บ่าวผู้สาวอะไรนี่มันก็ไปนั่งเกลืออยู่นะเลยแล้วว่า
เออ
บ่มีคนไปเกลือเฮ้ยสมมือมืดมือมืดมือ
เนาะ
แม่มาวัดน่ะก็เจ้าไปแก้สวยก็เจ้าเอาเอาเอาปลาอันน่ะเป็นรถไปทอกเฮ้อเลยเอ้ย
แบบมาหลายไปทางคุณเนาะ
บักหลาย
อื
อืม
ม
ก็คือว่าเห็นอันนี้ตอนน้ำส้มน้ำตาลยังน้อยคุณเลยสิวะ
อืม
แม่เขาเฮ็ดมาหลายปีแล้ววะปล่อยมาหลายปีแล้ว
แล้วเราบ่เอาไปกินวะ
เอาไป
บ่ฮู้แล้วไปไป นอกแล้วมันความยาวเขาเรียกจะว่าสุด สุดไกลซ้ำนี้ไกล ไปฮอดอัน นาลุงใส่เพราะอันทางลุงใส่พวกกรรมการก่อนเนาะ
แบบว่าฮอดยามเพิ่นเอาเพิ่นสิเอาเนาะเบิ่งอะเนาะ
ความยาวเนาะคือสิซ้ำนี้ไปห้าอันส่วนกล้วยลุงใส่หรือว่าไปห้าตู้ลุงใส่หมดเนาะเรียกไปยังกินมิมเนาะ
แม่
ว่าเขาอยู่เครื่องกลางเขายังเรียกไปยังไกลเติมเนาะเบื้องนี้ก็บ่ไกลแต่ว่าไปมันยังบ่เวเนาะ
เลย
ไม่ซ้ำนี้ซ้ำปีอ่ะ เทียนลุงใส่บ่ความยาว
ค่อยว่าเพิ่นต้องเอาแหละฮอดยามเอาก็เอา
มันก็เอา
ไปยามเฮ็ดบุญบ่ยามใด
แล้วตัวน้อยซ้ำนี้ก็มีซ้ำนี้ก็มี
ตัวปล่อยไม่แล้วแต่
มันปลาป้ามันปลาป้ามัน ซ้ำพี่ก็มี
อืมแต่เพิ่นว่า
แม่ตู้นางเบลว่าอยู่วัดอยู่ไทยพุ่นน่ะก็จะถ่ายลงมันเฟซ ก็จะไปปล่อยเป็นรถแบบทอกลงเลยนะ
ว้าว
แล้วก็ผู้ไปเกลือก็ไปมือนึงคันจะค่อยไปเฮียนผู้เดียวอย่างผู้นึงผู้นึงไปผู้นึงผู้นึงไปบ่ค่อยหลายคนไ
เต็มรถหนึ่ง
อื
ปเกลือนะ
ม
แบบไปเบิ่งแล้วอ่อนโซนไปก่อนแล้วก็
อืม
บางคนก็เอาสองถุงคุณบางคนคนเดียวนะ
ผู้เฒ่าบางคนก็ โอ้ยเสียดายมีเงินหลายเด้ซื้อจากเป่าหนึ่งเพิ่นมาโลสิครับ เฮาก็เบิดจากโลหกโลมันตีรวมหมดหันมือต่อไปลูกเอาสามโลเอาสองโล
สาม
มือต่อมาสาม มื้อเดียวกันหั่นติบ่บ่แม่นเนาะ
อืมคนละมื้อ
คนละมื้อเนาะมื้อสิมาเนาะสามโลมื้อมื้อเฮาไอ้ดีรับพันสาม
โดย
สามโล
โล หมดหกโลหกสิบพัน
อืม
แล้วผู้อยู่ไหนก็ได้ได้เงินได้รายได้จากขายหัวอาหาร
แล้วก็ขาย
อืม
แล้วก็ขายป่าน้อยเอี้ยนห้อยนั่นแหละอันมีไร่
เครื่อง
วะ
อันนั้นที่คนจะซื้อป้อยหั้นนะ
อืม
บางคนไปก็ไปป้อยบางคนก็ไปซื้อเกลือสินะเลยว่า
บางคนก็ทั้งกล้วยทั้งเกลือ
อืม
ได้ ลูกไปเกลือแมวอีกเลยดู
เอาปลาเข่งให้ลูกให้มันนะ
ไล่แมว
เกลือ
มาเครื่องเสิร์ฟ
เอาปลาเข่งเด้ๆปลาเข่งน้อยๆนะ
เอิ้นไปทางพุ่นนะหลังกล้องพุ่น
อัน
หึ
หรือว่าเพิ่นว่าบางเทื่อปลาก็เป็นนิสัยได้บ่ฮู้หากินเองแต่ว่าแถวใกล้ๆเพิ่นคือสิบ่ไปดอกเพิ่นว่า
จะไว้เทิงเพราะว่า
แมวแมวแมว
เนาะอ่าแถวแถวไกลๆคุณน่าจะมีปลาธรรมชาติ
คันไปทางนั้นคันไปทางนั้นนี่คนรักกินแล้วแหละไปทางนั้น
แมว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  แมว
มันคนรัก
แมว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 
มีป่าเนาะมีป่าบ่
บ่มีปลาแต่ว่าเขาเพิ่นก็เฮ็ดกำแพงอ้อมแต่กำแพงต่ำเนาะ
แมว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 
โดย แพงต่ำ บ่ต่ำบ่สูงเนาะ
มาแซ่นี่ไล่แมวแล้วด้วยค่ะมันมา
อืม
เพราะว่าออนโซนค่ะตายเฮง
แซ่บบ่ลูก
เพราะว่าปลาน้องปลาเออคอนนี่คันซ้ำมันซ้ำตัวนั้นตัวนี้เพิ่นค่ายแล้ว เป็นค่ายแล้วคันค่ายคือสิได้หลายล้าน
อืม หลายสิบล้านมันแล้วเป็นไง ดูนึงกับกำแพงเดี๋ยวนี้
โลนึงแปดพันพุ่นเนาะ
ซึ่งว่ามีสามบ้านที่เพื่ออนุรักษ์ด้วยกัน
บ้านไหนเลย
ไป ไม่ค่อยเป็นครูยังลงสามแปดพัน
สอบแปดพุ่นน่ะ
อืม
โอ้
ก็
อยู่ตลาดสามสิบห้า
อือหือ
สามสิบแปด
ปลาดุกนะปลาดุกพันนะ
อืม ผลิตภัณฑ์
แพงเหรอวะ
แพงเด้อเดี๋ยวนี้บ่มันจะถูกเด้อ
อันนี้ก็แพงมือนะเบอร์ตะป่านะหัวอาหารก็แพง
ปลาก็ต้องแพงไปนะแม่
ถ้าสงครามบ่เซานี่มันแพง
ฮะสุขาเนี่ย
น้ำมันนี่ก็ยังขึ้นอีกเรื่อย
เอาสงครามประเทศเหรอโบ
จานเอาเลยบ่สนใจ
อ่ะ
ยากโพด
ว่าเลยนะตอนตอนทำอีพันตอนสองต้องแบบอาจารย์นี่
ๆไม่มีกับบ่ได้
อืม
เลย
แม่กินข้าวก่อนลูกอ่า
แม่
อ่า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 
แม่เดาทึกนะแม่เนาะ
เอออ่านได้ไหมลูกอ่านได้ไหม
จานแล้วก็กับผักกับหยังใส่
อืมก็ใช่ป่ะมันก็พักเหรอ
เข้ามากินจะขับตรงข้ามก่อนในท้อง
ไป เอาปลา แถวหน้าลุงอันนั้นหัน ลุงใส่อันลุงบุญอีพ่อว่าสิไปอัน
อืม แล้วก็ตัก
ไปมอง
น้ำ
อ่ะ
ใช้
ลุงใส่วะ ตอนนั้น
ก็มีนะแถวงมหอยนะ
เนาะตอนนั้นเราก็ยังไปงมเนาะ
นี่แต่ว่ายังพันแห้งที่บอก
บ่แห้งโดดงมแล้วแหละ
อืม
ลอยแล้วแหละ
อืม
เรื่องน้ำมันมีปัญหาสำหรับลูกนะแม่
อืม
อืม
มีปัญหาคนตายบ่หลายคนแล้วก็ปีนี้
คนไปน้ำลายก็คันผู้เก่งผู้ใหญ่มันยังก็ตาย
แต่ความบอนบ่เลิกกันนะ
<laughs>
ได้ระมัดระวังบ่ให้ประมาทเรื่องน้ำ
เดี๋ยวจะเอา <laughs>
บ่สิลึก
มือนี้มือนี้ว่าบอกตัวโน่ลอยข้ามคลองบ่มือเด้อ
ฮะ
อะ
ยังว่ามื้อนี้บ่
ตัวโน่เลย
อ้าวดาราไทยเด้
เช้าสอง
เอ้าลอยข้ามที่ไหน
เออ
ลอยข้ามคลองห้างเอาเงินบริจาคอันช่วยเหลือ ของหม้อลาวอะลาวไทยเนาะทางลาวทางไทยส่องฝั่งโค้งเลย
หึ
ทางไทย
ลอยที่ไหน
น้องหมอแขวงขมวนก็น้องหมอ
ลอยที่ไหน
แขวงอิหยังวะ
บ่ได้ลอย
นครพนมวะ
มันบ่ได้ลอยขี้เหือติแม่
ลอยนี่นะพี่กายก็ลอยได้เงินบ่ได้เนาะ
ฮะ ลอยแนวไหน
ครั้งแรก
ครั้งแรกวันนี้เอาแล้วพูดเลยลอยปีกเลย
อ่ะ
เอออันนั้นพุ่นที่บอกเนาะ
นั่นแหล่ง
เล่นมาราธอนไม่อันนั้นตุ้นเนาะ
ตุ่น
อ้าวลอย
ตุ่น
เอ้า
เฮ็ดเด้อ
บอบอดี้สแลม
น้ำบ่จมบ่จมน้ำว่ะ
เออเนาะ ตัวโน่แล้วมันสิลอยครั้งแรกวันนี้
อืม
เอาลูกหงเพื่อลอยที่ไหน
อืม
บูฮูอย่างเลยบูฮูข้าวส่วน
แม่
มันยังไง สิลอยเฮ็ดได้ลอยร้อย
ลอยแบบเพิ่นว่านเงินเหรอว่านเนี่ยคือว่าได้เงินหลาย
เอาลอยขึ้นมาแล้วก็ก็ที่มีคนบริจาคให้เพิ่นหั่นล่ะบ่ คนบริจาคเข้าบัญชีเพิ่นก็ไปช่วยเหลือ
เออ
อ๋อ
โว้
ตูนเพิ่นแล่นเนาะแล่นตามทางให้คนบริจาคเนาะบ่ได้เนาะ
เล่นจะใต้ห้อนเหนือ
ฮะแล่น
ฮะ
บ่เมื่อยเหรอ
เล่นในใจคนเหนือ
เพิ่นเฮ็ดเพื่อสังคมเพิ่นว่า
ปาติโถคือสิบ่เมื่อย
อันนี้แล่นไปภาคเหนือก่อนกลับมาภาคกรุงเทพแล้วก็แล่นไปภาคใต้
มา
บุยุดเลยนะ
เอาก็ฮอดบ่นึงก็หยุด
โอ้บ่เดือก็หยุดแล่นมาราธอนไปนั่น
อ๋อ
ใช้เวลาหลายมื้ออยู่
อืม แบกเขาใส่ทางหลังไว้กินน้ำทางเนาะสิล่ะ
แล้วก็มี เอฟ ซี เพิ่นแล่นนำอีกเนาะ
ไป เอฟ ซี แล่นน้ำก้นอีกนะ
ไปฮอดจุดนั้นก็มี เอฟ ซี จุดนั้น ฮอดบ่นั้นก็มีเอฟ
ขี่รถถีบ
ซี บ่นี้
ขี่รถถีบขี่รถจักรไปเอา
แฟนคลับเพิ่น แล่นนำเป็นขบวนปะ ได้บ่ที่ได้ได้บ่ที่สำคัญ
ปา
ส่วนหลายลูกเห็นอยู่ไทยเนาะ อันห้าสิไปอันบ้านเครื่องกลางไปหาใต้หรือเหนือจังได้แบบขี่เครื่องบินขี่ยนต์ไป ข้ามบุแหลค่อยฮอด
เขาเพิ่นยังว่ามีแตงโมมาฝัน
บ่ให้โตโน่ลอยบ่
อ่าบ่ให้โตโน่ลอยน้ำ แตงโมกับโตโน่นี่เป็นผัวเป็นเมียกันเด้ตะกี้น่ะเคยเป็นผัวเมียกันก็
โอ้
ว่า
แม่
เคยเป็นแฟนกันบ่ได้แต่งงาน
ได้กันวะ
ฮะ แม่แม่ว่าสิหมดบ่
เอาแตงโมมาเข้าฝันน้องไผ่ลอยน้ำ
แฟนกันบ่ได้แต่งกันนะ
บอกว่าบ่เคยลอยน้
เนาะแตงโมก็ตายย้อนน้ำเนาะก็บ่อยากให้ผัวตายย้อนน้ำ
ให้ลอย แฟนจะก็ได้ผัวผัวอยู่
แฟนเนาะ
ำแม่
อืม
อ้าวลอยน้ำจริงเติบเนาะ
เพิ่นก็ฝึกก็ซ้อมเนาะก็มีทีมงานคอยช่วยอยู่หั้นแหละ
อืมก็มีเนี่ยเนาะ
บ่มีก็ตายนำ
เป็นหยังมาก็ทีมงานช่วยสุดวิสัยช่วยบ่ได้แล้วก็โอ้มันสิว่าเด้เนาะ
วางแท่นพังไว้หมดแล้วเนาะ
อืมบ่สิออกบ่สิตกบ่สิบ่แม่นสิลอยซื่อๆนะก็เจิดไปไปก็หลายกิโลเมตรกว่าสิฮอด
อุ้ย ไปดิเบิ่ง
ป่า
ก็วาง
เออเสร็จแล้วไม่ใช่เสร็จ
คาดหมายไว้หั่นส่วนสิฮอดฝั่งเบื้องนี้เจ็ดกิโลเมตรแล้วลอยกลับไปอีกเจ็ดกิโลเมตรอีกเป็นสิบปลายกิโล
บ่แม่นว่าลอยเท่านึงเป็นชั่วโมงเหรอ
บ่แม่นว่าสิลอยซื่อๆไปนะ มันก็ต้องได้เจิด
อืม
ลอยแล้วก็เจิดทอดตอนป้อยตูก็ป้อยตูไปซะแล้วเนาะ
อืม อืม
ลอยตลอดกับเมื่อย
ลูกก็นึกว่าลอยตลอดจนฮอดฟัง เอาสิพักอยู่แถวนี้
อืมก็ยังว่ามีทีมงาน
มันมีแบบทีมงานทีมหยังเพิ่นก็จัดการเรียบร้อยเนาะ
อืม
อยู่กลางน้ำเนาะ
ลึกเลิก
ห้องเฮืออยู่สองฝั่งข้างแล้วช่วย
เฮือก็อันพายตามซะ
อืม
น่ะ
เป็นยังข้าวมีผู้เฒ่าผู้เฒ่าอันนั้นหกสิบสามสามปีว่าสิลอยน้ำโตโน่อีก
ฮะหืม
บ่ เราจะมาปีข้าม ลอยน้ำหันจิ๊บจิ๊บ ตูนี่ลอยทุกวันลอยข้ามคลอง
ลอยทุกวันเลย
ห้าป่ายเลย
ขี่เรือ
มันลอยคู่ตัวโน่วะ
ลูกสิไปลอยคู่โตโน่
พอดีอะบ่ฮอด
ได้จมน้ำแต่ตอนสิบเมตรทำอิฐ
ว่าบ่จม
บางทีบ่ฮอดสิบเมตรซ้
เพราะว่าคันลอยอ้างยังวินคนดำไปมันลอยดำ
มื้อนี้บ่เนาะที่สาว
สาวซองเพราะว่าได้เอ๊ะสาวซองเนาะ
สาวสอง อืมคือนี่แม่มือนี่แหละ
ไปแม่ ไปเวียง
พวกเสียสิท่าเบิ่งกับกระไรได้หันเนาะ
อยู่ขมวนพุ่นแหล้วก็เห็น
ำอ่าครับ
อยู่เมือง ท่าแขกพุ่นแหล้วถ้าเบิ่งอยู่ท่าแขกพุ่นแหล้ว
ป่ะไปดูป่ะ
อ๋อมาฮอดลาวพี่น่ะ
โอ้ยลาวเต็มท่าแล้วนะเดี๋ยวนี้คันว่ามันลอยมือนี่แท้
โอ้ก็อยาก
ใช่แม่นมื้อนี้แหละ
ไปโทรท่าให้กำลังใจแล้วก็
คือก็อยากไปเด้เนาะ
ลอยจะไทยหรอ
ได้ลูก
นั่นแหละขอให้
โดย
ปลอดภัยเนาะนั่นแหละก็ขอให้โตโน่ปลอดภัย
โชคดีปลอดภัย
ลอยข้ามคลองไปกลับย่างปลอดภัยเนาะ
ลูกอยากไปแล่นกู้เพิ่นเลย
ลอยน้
เออแล่นหน้าสิไปเหลือหาตายไปให้เหรอ
โอ้กลางปักเลือกอยู่
เพิ่นบ่แล่นแล้วเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ได้ได้ลูกน้อยแล้วได้เดี๋ยวนี้
ตูนวะ
อืม แต่งงานกับกอยเด้
ำอืม
ก่อย
ก้อยนี่ก็เป็นนักห้องวะนักแสดงวะ
อืมเป็นนักฮ้องนักแสดง
แม่นี่ก็ไม่เป็นแทน
อืมเพิ่นโดนเติบแล้ว ไม่รับปีแล้ว
ตูนนี่ก็นักห้องเลยนะนักแสดงเลยแล้วเนาะ
ก็ได้มาเยอะ
คือลาพ่ออิ่มแล้ววะนี่
อย่าง
ยังยังก็กินแล้วไหม
อย่างไรที่จะกินกับคุณ
แล้วสลาพ่อกลับมากินแล้วไหม
กินอะไรที่เช็ดตั้งเดินกับน้ำดูเนี่ย
มันนี่แซ่บ
สลาพ่อจับงูเลยเนาะวันนี้เนาะ
แซ่บหลาย
ไม่ได้กับหนู ที่ไปคนเฮียน
วะ
เออ
เอาตอนมากับพ่อนี่ลูกจับลูกไทยหูพ่อแล้วพ่อไทยหูให้ลูกคนเด็กเต้นกันอย่างเดี
ลงฟรี
เออจับหน่อยนึงว่ะ
อืม
ดีตอนนี้ดีเลิศนะดีกำบ้าน วายดีจับหนูเป็นโบยูบ่
เอา
ว่าเดี๋ยว
มันพอหั่นแหละแต่งภาพหลายรูปหลายเรื่องพ่อลูกเพิ่นเปลี่ยนกันถ่าย
ดูนี่
อะไรลูก
อ้าว
เต้นกันถ่ายแล้ว
น้ำคนนี้เฮียแล้วมันนี่
สลาพ่อเนี่ยผมยุ่ง
แซ่บ
แซ่บหลาย
กาออก เอ้ยเอ้ยปลาลงหนู
กินหลายแซ่บหลายกินน้อยแซ่บน้อย
ลูกอยากไป ลูกอยากเห็นเลยคุณสิลอยเลย
อืม ลอยน้ำลอยน้ำ
พอแทบตายย่างเอื้อนอยู่นอกเลย
ให้เอาพ้นสามหนึ่ง <laughs> เดียว แซ่บหลาย ว่าแซ่บหลายกันโมอยู่พอน คุณสามหนึ่ง
หมูกับนั้นหมูกับ
อืม
เอาเอาเฮ้ยอิ่มเหรอ
สามหนึ่ง
แม่เรียกเพิ่งพ่อสามเทื่อแล้ว
เลี้ยวเบิ่งเลี้ยวเบิ่งก็สิบ่ได้บัดนี้
ย่ายกับพุ่นเบิดเปอร์เซ็นต์
แมนบ่เนาะ
แล้วก็หู้ตัวดีดีแล้วพ่อก็ออก
พออ่านใส่ตายแม่เป็น
แม่ขอบคุณคอยสิเบิดแล้วขอบคุณคอยสิเบิดเลย
เราอยากกินปลา
กินไหมลูกกลางบ่ต้องกลางเด้อ
กลางน้อยน้องดีแบบ
กินกระปุ้นก่อน
เนี่ย
ไส้เลยนะกินเลยกลางน้อยๆอ่อนๆบุคา
คอ สักแงแงคอ
ถ้าถ้ากินถึกจังอันนั้นมันก็บุคาทำไมหรอก
คืนทึกจังหวะคืนทึกจังหวะ
กิน ถ้ากิน
จังหวะ
คืนทึกจังหวะมันก็บ่ค่าคืนบ่ทึกจังหวะมันก็ค่า
ย้ำย้ำให้ถึงจังหวะ
อืม
จังหวะสามสี่ว่ะ
จังหวัดสามซ่า
ที่จริงก็อิ่มตั้งแต่จานที่สองแล้วลงเพลินนี่
สาม
ลงเพลินแล้วก็กินไปกินไป
สาม หลบอีกไหมสิบหมดหมอ
กลับมาอีกอ่ะซื้ออีกอ่ะ
อืม
อันนี้
ซื้ออีก
นาก่อนไม่อิ่มเนอะ
ยังบ่อิ่ม
เน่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 
อันนี้ไม่ใช่เพลงเรา
เฮ้ยเฮ้ย
อืม
เน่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 
อืมไม่ถึง
บอกไอ้ฟ้าลิ้น
ได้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  เออแม่ไม่ได้เห็นแล้ว
ฟาวลินว่ะ นี่บุฟาวลินว่ะ
อืม กินข้าวปุ้นหมดก่อน
กินคำไหนแซ่บคำนั้น หอมลาบเลยเนาะกินถึกแล้วหอมหอม
ว่าเรื่องหอมลาบตอนเดี๋ยวอู้อยากหัว
ซื้อหลายโพดหอมมันนะ เน่าคือเปิดอ่ะ
ได้ซื้อเท่าไหร่ได้ทั้งหมด
สิบพัน
คุณไปว่าเขาปุ้นยังติดหนี้ห้าพัน
เลย
กินนี่ก็ไม่ติดนี่ไปห้าพัน
แม่ อันซื้อลูกมันมาแล้วหอมเนาะ
อืม
มูลูกเอิญลูกหอมลาบ
ดีแล้วเขาเอิ้นหอมลาเขาเอิ้นมาละเมน
<laughs>
ฮ่าฮ่าฮ่า
เดี๋ยวเอิญอย่างอีกวะ
อื ม
อีกละ
นี่บุกกลางนะลูกเด้อ
จ้ะ
เออ
ขอ
บางกี้ว่าเนาะดีหันมึงทูบ อันเบิ่งซองลูกกับไอ้ดีอันไอ้ด้าแหละว้าแม่ดีอยากไปอีกเลยหลวงพระบางว่ะคุณว่า
ไปขี้เหือพุ่นน่ะ
อืม ไปเขาขี้มาอร่อยเลยเนาะ
ไปขี้เหืออีกแม่
อืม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  อืมอืม
ไอ้ดีไม่อยากไปอีก ว่ามันมีแต่น้องดีอยากไปไอ้ดีไม่อยากไป
แม่ ได้เงินมาแล้วคุณแม่จะจัดให้
จัดยังเลย
พาไป
บ่ให้ไปส่องคนกาไปบ่เดี๋ยวนะ
กะ
บ่
กะ
บ่
กะ ไปแวะเวียงแล้วไปได้บวงบาง
โดนหลายโพดบ่กล้าไป
ลูกกาไป น้องมึงจะตาบะ
ไปไม่ไปคนเดียว
โอเค
หืม
ไปเดินทางลูกกะกล้าไปอยู่แต่บ้านพักบ้านพักกันลูกสิบกล้าไป อืมดึงบ้านพักบ้าน
กะ พักบอลเก้าห้องเก้าห้องเดิม
อืม ไปสิอิ่มล่ะ แต่ก็ยังแซ่บอยู่
โย
มาทุก
เจ๊เจ๊เจ๊
เบิดว่าเฮาซื้อไล่หอมลาบเพิ่นให้ไล่
แม่
ที่ห้อมเพลงก็เดี๋ยวนี้
อืม
พี่น้องยังมีอยู่เลยนี่
อืม ไอ้ข้าวปุ้นกินวะ
หืม
ข้าวปุ้นกิน
ตำบ่
เฮ็ดข้าวปุ้นน้ำข้าวปุ้นนี่มันจึงมีหอมลาบบ่
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
แม่
หืม
มันตีนแม่เธอดีไหมล่ะ
ตอนนี้นะทุกคนก็กินอิ่มไปที่เรียบร้อยละ
เจ้าเอา
มันก็หมดเลยเด้อ
เอียงก็หมด ขบุนติดโต๊ะหมดเลย
มันก็เจียว
<laughs> โอเคเนาะทุกคน
ปุ้นหมด
ยังปลา
มื้อนี้ก็แซ่บหลาย คักขนาด
ยังเล็มแต่ปลาลา แม่ปลาแถวห่างส่วนหลายปลาเนาะแถวห่างเนาะ
กลางหลาย
กลางหลาย
เออเพราะว่า ป่านี่มันนั่นนี่ลอยน้ำดีมันสร้างความแข็งแรงแข็งแกร่งเนื้อห้าง
อืม
ก็เลยว่าห้างมีคนแถวห้างทางกลางจะไล่พวก
มื้อนี้ก็มากินเมนูหั่นปลาก็แซ่บอีหลีเนาะสำหรับคลิปนี้น้องดีมน้องด้าแม่เวิร์นก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่ พี พี เอฟ ซี บอกกดข้ามโฆษณาให้น้องดีมกับน้องด้าจังใดก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด
เวิร์นขายใจกลาง
subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดีมกับน้องด้าให้คลิปต่อไป
แล้วที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องน้องดีบองดาโอ้ไก่
สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีพี่พี
สบายดีเด้อ
เอฟซี ทุกคนนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ
ทุกคนเข้าขณะที่แบบ
แซ่บแล้วก็อิ่มขนาดเลยมื้อนี้
อันพ่อแล้วน้องดีน้องด้าทุบ เฟืองกล่องนั่นก็คือไก่เต็มบ๊ายบายสวัสดีนะคะทุกคนบ๊ายบาย
ให้เต็ม